สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้ผมเอารถมารีวิวกันอีกแล้วนะฮะ นั่นคือตัว Kampfpanzer ห้าสิบ t คันนี้นะครับ เป็น tier เก้าเยอรมันนะครับ เป็นรถกลางนะ รถกลาง คันนี้ถามว่าได้มาจากไหนนะครับ นั่นก็คือรถของอ่า Ranked Battle นะครับ Ranked Battle เคยเคยจัดไปแล้ว หนึ่งฤดูกาลนะครับหนึ่งซีซั่นนะครับ ก็ให้สะสมเหรียญกันนะครับ แล้วตอนนี้กำลังเปิดในรอบที่สองเป็นซีซั่นที่สองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับนี่ครับการรบจัดอันดับฤดูกาลที่สองนะครับ ก็ตอนนี้ผมยังไม่ไม่ได้เล่นนะเล่นไปแค่สามตานะครับยังอยู่ยังอยู่ในรอบ Qualify อยู่นะครับซึ่งรอบ Qualify เราต้องเล่นทั้งหมด ยี่สิบ ตานะครับก็จะก็จะผ่านอรอบ Qualify หรือว่ารอบคัดเลือกนั่นแหละนะครับแล้วก็เข้าไปเป็น Division สาม สอง หนึ่ง อะไรตามนั้นนะครับซึ่งมาดูในส่วนของรางวัลนะรางวัลในรอบ Qualify ก็จะมีเหรียญตัวนี้แหละที่เราต้องการนะคือก็คือเหรียญอันดับนะครับเหรียญอันดับอ่าพอผ่านรอบ Qualify เป็น Division สาม ผ่าน Division สาม ปุ๊บเนี่ยจะได้เหรียญอันดับอีกสองอีกสองเหรียญนะครับ แล้วก็ Division สอง ก็ได้เหรียญอีกนะครับ Division หนึ่ง ก็ได้เหรียญอีกนะครับก็สะสมเหรียญตัวนี้แหละที่เรียกว่าเหรียญอันดับเนี่ยแหละเอาไปแลกรถคันนี้นะครับซึ่งมันต้องใช้เหรียญอันนี้อย่างน้อยเลยเนี่ยเก้าเหรียญนะครับเก้าเหรียญในการที่จะได้ของรางวัลนะครับซึ่ง นี่นะครับ เก้าเหรียญก็คือแลกได้แพ็คนี้นะครับแพ็คนี้ก็จะมีมีรถนะครับส่วนแพ็คนี้เป็นสิบสองเหรียญนะครับแพ็คสุดท้ายนะสิบสองเหรียญก็จะมีรถแล้วก็มีของอย่างอื่นมาด้วยนะอ่ะเราเข้ามาเรื่องมาดูที่รถเลยนะครับ Kampfpanzer ห้าสิบ t นะฮะหน้าตาให้ดูก่อนนะครับ สีสันเนี่ย เดี๋ยวผมเอาลายพรางออกแล้วกันนะครับผมใส่ลายพรางให้มันอยู่นะฮะ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ ว่ามาเดิมๆเนี่ยมามาแบบไหนนะครับคือนี่คือมาเดิมๆนี่ยังไม่ได้ใส่ลายพรางนะฮะก็จะมีผ้าคลุมตะข่ายเป็นของตกแต่งมาด้วยนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะฮะรถกลางเยอรมันนะดูป้อมๆสั้นๆเตี้ยๆนะครับ เตี้ยๆนะรถมันออกเตี้ยๆนะ และที่สำคัญคือป้อมมันเบี้ยวนะป้อมมันเบี้ยวๆไปทางไปทางซ้ายมือนะฮะ ด้านด้านหลังด้านบนก็จะเป็นป้อมปืนกลนะ เหมือนป้อมปืนกล ต่อต้านอากาศยานนะ เออน่าจะประมาณนั้นนะ อ่ะดูรูปลักษณ์ภายนอกประมาณนี้แล้วนะครับ คราวนี้มาดูในส่วนของพลรถกันบ้างนะ พลรถก็จะมีสี่คนมีผู้การพลปืนพลขับพลบรรจุนะ ซึ่งใช้พลรถเดียวกับเลียวพาดเลยนะครับ คันนี้เป็นรถกลางเหมือนกับเลียวพาดเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็น tier เก้านะ ถ้าเราจะเทียบก็ต้องไปเทียบกับเลียวพาด พี ที เอ นะฮะ อืม คันนี้มีปืนขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร หรือว่า สิบจุดห้า เซนนั่นเองนะครับ การเจาะเกราะเนี่ย ก็คือเป็นลูกมาตรฐานเป็นลูก เอ พี ซี อาร์ นะครับ ลูก เอ พี ซี อาร์ เจาะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด ลูกทองเนี่ยเป็นลูก heat นะครับ ลูก heat เจาะ สามร้อยสิบ นะ จะดูแปลกๆหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นรถที่ใช้ลูกทองเป็นลูก heat เนี่ย ส่วนใหญ่จะใช้ เอ พี แต่คันนี้เป็นลูก เอ พี ซี อาร์ ซึ่งมันเหมือนกับว่ามันผสมผสานระหว่างรถกลางที่คล่องตัวกับรถกลางที่แบบพอจะแทงได้อ่าเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติโดยวิเคราะห์อย่างละเอียดว่าคันนี้เหมาะกับการเล่นแบบไหนกันบ้างนะครับ มาดูในส่วนของการเจาะเกราะกันนิดหนึ่งนะครับอ่ะอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด นะลูกมาตรฐาน ลูกทองลูก heat เป็น ลูก heat นะครับ เจาะ สามร้อยสิบ damage เฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ นะครับ สามร้อยยี่สิบ เอ๊ะ น้อยไปหรือเปล่าสำหรับ tier เก้า เพราะว่าอย่างเลียวพาด หรือว่า พี ดี เอ เนี่ย ก็จะเจาะดีกว่านี้หรือเปล่า damage ดีกว่านี้หรือเปล่า อ่ะ ใช่ อาจจะดูแบบนั้นนะครับ มาดูในส่วนของการเปลี่ยนกระสุนอยู่ที่จุดสามสามนะครับ จุดสามสามนี่คือโอเคเลยนะ เจ๋งเลยนะครับ เจ๋งเลยนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะ ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ เวลาเล็งสองนะฮะ สองเท่านั้นเองนะครับ เจ๋งมาก เจ๋งมาก ผมใส่อุปกรณ์สามอย่างนะ จะเป็นตัวปรับเสถียรนะครับ กล้องเคลือบผิว กล้องเคลือบผิวเลนส์แล้วก็โหลดเร็วนะครับ ตอนนี้มันโหลดอยู่ที่ เจ็ดจุดศูนย์เก้า นะ เจ็ดจุดศูนย์เก้า นะ ค่อนข้างเร็วนะครับ สมควรที่จะเร็วเพราะว่า damage ที่มันได้ต่อนัดเนี่ยมันอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เท่านั้นนะครับ มุมกดลบแปดครับ มุมเงย สิบเจ็ด เวลาเล็งลดลงมาเหลือ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปดแปด นะครับ จาก สอง นะ การมีกระสุนเหลือ จุดสามหนึ่ง นะครับ แม่นโคตรโคตรนะครับ อืม ดูจากตรงนี้นะฮะ ดี พี เอ็ม สองพันเจ็ดร้อย นะครับ จากตรงนี้เนี่ย เหมือนกับว่ามันจะทำหน้าที่แบบเล่นระยะกลางหรือว่าสไนเนี่ยได้นะครับ ผมบอกเลยทำได้ รถคันนี้ทำได้นะครับ แต่ เท่าที่เล่นมานะครับ มัน เป้ามันใหญ่นะครับ คือถามว่าเป้ามันใหญ่ไหม มันก็สไนได้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี อ่า ผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับ คันนี้สไนได้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี แต่ว่า จะไม่ได้ดีเท่ากับ Leopard นะ Leopard นั้นตัวสไนตัวแบบสุดๆเลย แต่คันนี้ทำได้ไหม ทำได้เหมือนกัน เล่นระยะกลางได้นะครับ ระยะไกลทำได้ดีแต่ยังไม่สุดนะครับ แล้วที่มัน อ่า ทำได้มากกว่านั้นก็คือในเรื่องของมุมกดที่บอกว่าลบแปด ลบแปดเนี่ย ดูเอ้ยทำไมมันลบแปดทำไมลบไม่ลบสิบเหรอลบสิบดีกว่าไหมคือตัวรถมันค่อนข้างเตี้ยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเกราะครับเดี๋ยวเราจะให้มาดูในส่วนของเกราะนะฮะเกราะตัวถังรถเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ตัวถังรถหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วดูมันทำมุมนะฮะค่อนข้างดีนะครับ เกราะป้อมครับสองร้อยห้าสิบเลยนะฮะสองร้อยห้าสิบ แล้วไม่มี space armor นะฮะดูนะฮะ เพียวๆเลยสองร้อยห้าสิบนะฮะแล้วออกกลมๆเบี้ยวๆด้วยนะครับเดี๋ยวในส่วนของเกราะเราจะไปดูในแท้งจีจีกันอีกทีหนึ่งนะครับ ระยะการมองโดยเบื้องต้นอยู่ที่สี่ร้อยนะครับตอนนี้ผมมองอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบสามก็ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้ใส่อาหารไปด้วยนะครับผมเล่นแบบไม่ได้ใส่อาหารนะช่วงหลังๆนะ ประหยัดประหยัด ค่าพลังตัวนะครับตอนนี้ยังไม่เต็มนะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสอง นะครับแล้วก็ถ้าเคลื่อนที่ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่เก้า ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับถ้าพลังเต็มเนี่ยใส่ตรงนี้ให้มันหน่อยนะครับ ปึ๊บ พลังเต็มจะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดหก แล้วก็ถ้าเคลื่อนที่อยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสอง ใช้ได้อีกเหมือนกันนะ เอ๊ะคันนี้ยังไงนะฮะเล่นยังไงดีสไนได้ไหมได้เล่นระยะกลางได้ไหมได้เล่นเนินได้ไหมได้ เอาหัวไปแทงได้ไหม คำถามสำคัญครับเราไปดูที่แท้ง จี จี กันนะครับ มาดูในส่วนของเกราะกันนะครับที่บอกว่าป้อมมันเนี่ยสองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็ตัวรถหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับมาดูที่ป้อมกันเลยนะครับป้อมไม่มี Space Armor นะครับเห็นเหลืองๆนี้ชี้เข้าไปครับสองร้อยหกสิบนะสองร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ชี้ออกมาสามร้อยกว่าครับ ไปถึงสี่ร้อยนะครับทั้งสองข้างครับ หนาพอๆกันใกล้เคียงกันจะออกไปทางขวาเนี่ยจะบางนิดนึงแต่บางๆเนี่ยก็สองร้อยเจ็ดสิบนะฮะ เอาบางสุดๆเนี่ยสองร้อยหกสิบห้านะสองร้อยหกสิบสาม สองร้อยหกสิบนะครับเอางั้นดีกว่านะครับ ก็ไม่ได้บางเลยนะป้อมเนี่ยคือแทงได้เลยนะครับแทงได้จริงๆแต่ว่าสองร้อยหกสิบเนี่ยอย่าลืมว่า tier สิบก็ยิงเข้าได้นะมีโอกาสที่ยิงเข้าได้พอสมควรนะครับเพราะว่าหลายๆคันเนี่ยก็สองร้อยหกสิบกว่าสองร้อยเจ็ดสิบนะนี่คือลูกมาตรฐานของของ tier สิบของ medium tier สิบหลายๆคันนะก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ดูที่ตัวรถนะครับสองร้อยหกสิบนะฮะนี่ยังไม่ได้ทำมุมกดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบนะครับเพจล่างเขียวๆครับหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ แน่นอนครับเพจล่างยิงได้แน่นอนคราวนี้เนี่ยที่บอกว่ามุมกดลบแปดนะครับเรามาทำมุมกดกันดูนะฮะ อยู่บนเนินปั๊บ อือหือเป็นไงครับ ตัวรถนี่กระเด้งออกแน่นอนครับทำมุมดีมากครับตัวรถนี่ยิงยังไงก็ไม่เข้าครับเด้งหมดเลยนะครับถ้าเป็นสีม่วงนี่คือมันกระเด้งออกนะครับเด้งออกหมดเลย ที่ป้อมครับ สีแดงๆครับสามร้อยกว่าครับสีเหลืองน้อยลงมากๆครับยิงยากมากครับ นี่คือที่บอกว่าเล่นบนเนินได้ไหมเล่นบนเนินได้ เล่นได้สบายๆขอเป็นเนินที่มันเหมาะกับมุมกดลบแปดไม่ได้โผล่เพจล่างลงไปโผล่แค่ด้านบนป้อมอย่างนี้นะครับจะเป็นอะไรที่โหดมากเลยทีเดียวนะฮะ กลับมาดูที่ความคล่องตัวของคันนี้กันนะครับคันนี้มีแรงม้าอยู่ที่เก้าร้อยแรงม้านะครับกำลังจำเพาะ สิบเจ็ดจุดแปดเก้า ดูออกจะน้อยไปสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับรถกลางนะยังไม่ถึงยี่สิบนะครับออกตัวอืดๆนิดหนึ่งนะครับใน แรงม้าอยู่ที่เก้าร้อยมีน้ำหนักตัวห้าสิบตันนะครับแน่นอนว่าคันนี้มีน้ำหนักตัวห้าสิบตัน ห้าสิบจุดสาม เพราะว่าชื่อมันก็บอกอยู่นะครับ ห้าสิบ ที ก็ย่อมาจากห้าสิบตันนั่นเองนะครับความเร็วสูงสุดทำได้อยู่ที่หกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถอยหลังยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็การหมุนตัวรถอยู่ที่ สี่สิบจุดห้าสาม องศาต่อวินาที ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ ถ้าเทียบกับรถกลางที่มีความคล่องตัวเนี่ยคันนี้มันจะอืด นะอืดถ้าเทียบกับรถกลางที่มีความคล่องตัวนะครับแต่คันนี้มันอืดเพราะว่ามันมีเกราะที่ค่อนข้างแข็ง ในตำแหน่งที่มันควรจะไปเล่นก็คือในเนินที่ผมบอกว่า มันจะเล่นได้เพราะว่าหัวมันแข็งเล่นเนินที่มีมุมกดที่เหมาะสมกับตัวรถที่สามารถโผล่หัวขึ้นมายิงได้ ระยะในการเล่นเนี่ยระยะกลางเล่นได้สบายระยะไกลพอได้ ถามว่าทำไมถึงใช้คำว่าพอได้ในเมื่อความแม่นยำมัน ศูนย์จุดสามหนึ่ง เท่านั้นเองเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันว่าเป้าอ่ะมันใหญ่กว่าปกติกว่ารถกลางที่มันมีความแม่น ปกตินิดหนึ่งนะครับ ผมเทียบกับ Leopard ก็ได้ Leopard จะมีเป้าที่เล็กกว่าอ่าเดี๋ยวลองไปดูสักสองเกมนะกับคันนี้กันว่า คันนี้มันน่าสะสมเหรียญเอาไปแลกหรือเปล่าแล้วมันมีวิธีการเล่นยังไงเชิญชมครับ ในเกมนี้ผมมาอยู่ในแมปธารน้ำแข็งนะครับเกิดทางฝั่งตะวันออกนะครับ ก็ไม่มีจอนด้วยนะเดี๋ยวผมจะไปเล่นเนินตรงกลางให้ดูนะ หาเนินที่มันเหมาะๆนะครับแล้วก็กดหัวลงไปยิงได้เลยนะครับตรงนี้แหละนะ นี่ แอล ที ของเขาก็มาเล่นตรงนี้เหมือนกันนะบูลด็อกโอ้ด้านหลังเพียบเลยนะครับ หาเนินเจอแล้วนะคันแรกไกลๆนู่นเลยครับ อี เจ็ดห้า ครับสามร้อยสี่สิบครับ Damage เฉลี่ยนะสามร้อยกว่านะสามร้อยยี่สิบนะฮะตรงนี้มี Conqueror ครับอุ้ยมี Stridsvagn เอส หนึ่ง ยิงเข้ามาบล็อกได้นะครับ เห็นไหมอุ้ยเจอ Scorpion G ครับยิงเข้าไปสามร้อยสี่สิบสามครับ track ขาดด้วยนะฮะโหลดเจ็ดวิครับรอแป๊บเดียวครับโผล่นิดๆแค่นี้พอครับแล้วก็ซัดครับโดนแน่นอนฮะนัดนี้โดนแน่นอนครับ อย่างนี้ได้เรื่อยๆครับจอไม่มีนี่สบายครับ Conqueror ครับอืมสองร้อยห้าสิบห้าเท่านั้นครับ นัดต่อไปครับ สแปมกันตรงนี้แหละนะฮะ ซัดเข้าไปครับ โอ้โหสามร้อยยี่สิบเจ็ดนะเมื่อกี้ damage ไปรวมกับเพื่อนนะฮะ อย่างนี้สบายฮะแม่ Heavy Tank มาอยู่ตรงนี้สบายเอาเด้งครับนัดนี้เด้งครับ Scorpion ครับ Scorpion นี่ยิงเข้ามาบล็อกได้นะครับสี่ร้อยเก้าสิบเลยทีเดียวนะฮะ บล็อก Scorpion แบบสบายๆนะ ยืนตรงนี้สบายครับเอา Conqueror ใหม่ครับโอ้โหโดนนะฮะโดนลูกทอง Scorpion เข้ามาแล้วฮะ โดนเข้ามาสี่ร้อยห้าสิบเลยนะฮะ เอา Conqueror ครับนัดนี้เงียบเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังไงนะฮะแต่เงียบไปแล้วนะครับ แม่อยากจะเก็บ Conqueror จังเลย นะสามร้อยหกสิบสี่แล้วเหลืออีกนิดเดียวนะครับ บล็อกเป็นว่าเล่นเลยตรงนี้ อีมิลครับแล้วก็นี่ฮะแน่นอนครับเก็บแล้วฮะหนึ่ง kill ครับ เก็บแล้วฮะหนึ่ง kill ครับเมื่อกี้เมื่อกี้นี่บล็อก Scorpion เนี่ยมาบล็อกอีกแล้วนะครับลูกทองด้วยนะสังเกตดูดีๆนะลูกทองนะเหลืองมาเลยนะฮะแต่ปืนเสียนะครับ เรามองไม่เห็นนะครับผม blind เข้าไปครับ จัดเข้าไปหน่อยครับ เพราะว่าโดนมาเยอะเหลือเกินนะฮะบล็อกไป สองพันสองร้อย แล้วนะครับตอนนี้ผมย้ายจุดครับมาเล่นทางขวาบ้างนะครับเพราะว่าไม่มีตัวให้ยิงแล้วนะครับ หาที่จุดดีๆแบบนี้นะฮะที่เป็นเนินเนี่ยเล่นได้สบายครับ หัวเราแข็งนะฮะ ถามว่ามันแข็งโป๊กขนาดนั้นไหมไหมก็ไม่นะอย่าง tier สิบเขาก็ยิงได้นะถ้าถ้าเขายิงเป็นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นลูกทองลูก heat อะไรเงี้ยเจาะสามร้อยกว่าเนี่ยถ้ายิงเป็นก็เข้าเหมือนกันนะ เออแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่ามันจะบางนะมันก็มันก็หนานะฮะตรงนี้ครับมี เอ็ม สี่สิบหก เค อาร์ ครับ แต่ว่าเนินมันยังชันอยู่นะฮะต้องให้เขาขึ้นมาสักนิดนึงนะครับแต่เขาไม่ขึ้นแน่นอน <laughs> ดูลักษณะนี้ก็ถอยแล้วนะ นะฮะ คือถ้าขึ้นไปยิงเนี่ยต้องโผล่ตัวอย่างอย่างโปเกโต้นี่แหละนะครับซึ่งไม่ครับไม่เสี่ยงครับ ขึ้นแค่พอหอมปากหอมคอพอฮะ อันนี้ยิงพลาดนะครับยิงพลาดเองนะครับ เนี่ยเนินเนี่ยเราต้องรู้จากเนินนะว่าเนินมันชันแค่ไหนเราถ้าขึ้นไปเล่นเนี่ยตัวเราจะโผล่หรือเปล่านะฮะ อันนี้เนินมันชันเกินไปนะครับ อีมิลครับไกลๆนะออกมาไหมเอ่ย หาเนินเตี้ยที่เราพอจะเล่นได้นะครับ ตรงนี้พอพอได้ไหม อ่ะรอเขาเผลอนิดนึงแล้วก็ซัดครับอืมหืมเนี่ยเขาเห็นตัวนะคือเราขึ้นไปบนเนินเนี่ยเขาเห็นตัวเขายิงตัวได้นะครับซีฟัง เอส หนึ่ง ยิงตัวเข้ามานะครับ โดนสตีฟฟัง เอส หนึ่ง ครับเมื่อกี้แล้วก็บล็อกสกอร์เปียน G ไปได้นะครับ ถ้ายิงป้อมเนี่ยโอเคฮะแต่แต่ถ้าเห็นตัวเนี่ยเขายิงตัวเนี่ยเรียบร้อยครับ ยังไงก็เข้านะครับ เรียบร้อยครับอีมิลครับเพื่อนเก็บไปครับ สกอร์ดูดีครับ บล็อกอีกแล้วบล็อกเป็นว่าเล่นนะครับนี่ medium tank บล็อกไป สามพันหนึ่ง แล้วนะครับ อ่าในเรื่องของเป้านะผมให้ดูในส่วนของเป้านะสังเกตเป้านะฮะมันจะใหญ่นิดหนึ่งนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะ ใหญ่นิดหนึ่งนะครับสำหรับในการ snipe เห็นไหมฮะว่า เป้ามันจะใหญ่นิดหนึ่งนะครับ คือถ้าเป็นเรียวพาดอย่างเงี้ย จะนั่นคันนั้นนี่คือ snipe ของแท้แบบเล็กมากนะเล็กเล็กเล็กกว่านี้แต่เป้าขนาดเนี้ยถามว่า ดีไหมทำได้ดีไหมก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วนะครับ snipe ได้นะครับไม่ได้ถึงกับกับว่าที่สุดนะแต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับเห็นไหม เออมันก็ยังใช้ใช้งานได้ดีนะแต่มันมีเล็กกว่านี้อีกนะครับ ก็คือเรียวพาดนั่นเองนะครับตัวนั้นตัว snipe จริงๆเลยนะครับมันเล็กกว่านี้ด้วยนะฮะ มันเล็กกว่านี้จริงๆนะครับ แต่อย่างเงี้ยก็ถือถือว่าดีแล้วนะครับดีแล้วค่อนข้างจะครบเครื่องนะ เรียบร้อยโอ้โหไม่ทันเพื่อนแม่เพื่อนไวกว่าผมนิดเดียวเองแม่ ครบเครื่องนะยกเว้นว่า มันขาดความคล่องตัวไปนิดหนึ่งนะครับ ที่มันขาดความคล่องตัวเนี่ยก็เพราะว่า มันมีความหนาเข้ามาเติมตรงนี้นี่แหละนะครับ เขาก็เลยต้องลดความคล่องตัวไปอีกนิดหนึ่งเพราะว่าถ้ารถมันคล่องตัวมากแล้วก็มันหนาขนาดนี้ด้วยเนี่ยก็ก็ก็เรียกว่าโกงนะฮะ เอส หนึ่ง ครับสามร้อยสิบเก้าครับ damage ต่อนัดเนี่ยจะน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันโหลดเร็วนะครับแล้วรถเขาก็ออกแบบมาให้เล่นแบบว่า sneak peek กันนะครับ เหมือนเหมือนกับ เอส ที บี หนึ่ง ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้น คือโหลดเร็ว damage สามร้อยกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปชมเกมที่สองกันดีกว่านะครับ ในเกมแรกนี่โชว์ ในส่วนของความหนาของเกราะป้อมปืนกันไปแล้วนะครับ มาชมในเกมที่สองกันบ้างนะครับ อยู่ใน map เออร์เรนเบิร์กนะครับอยู่ทางฝั่งเหนือนะครับผมออกมาทางซ้ายนะมาเล่นลายเก้า เป็นเนินเหมือนกันนะเป็นเนินเหมือนกันในเกมนี้มีจอนข้างละสองคันนะครับ ตรงนี้ก็มีเนินให้เล่นนะแต่ว่าเนินตรงนี้ ไม่สามารถที่จะโผล่หัว ไปยิงได้ง่ายๆนะเพราะว่าเป็นเนินชันมากนะครับ ฝั่งนู้นมี แอล เอช เอ็ม ที วี ครับวิ่งเข้ามาสปอตนะครับ เนี่ยครับเป็นเป็นเนินที่แบบ ถ้าจะขึ้นไปยิงอ่ะต้องต้องขึ้นไปทั้งตัวยิงนะเพราะฉะนั้นต้องเลือกเนินดีๆในการเล่นนะครับ เห็นไทโฟครับ อ่ะมีโปเกโต้ครับ เสียบขึ้นมานะ ทางด้านซ้ายมือโอ้ยโดนโดนโปเกโต้โดน เนี่ยครับอย่างเงี้ยถ้าเราจะขึ้นไปยิงเนี่ยก็คือต้องต้องออกไปทั้งตัวนะครับซึ่งไม่ดีกว่านะครับ พยายามเลือกเนินเล่นนะครับอย่างเนี้ยรู้ว่าเล่นไม่ได้ก็ก็ก็อย่าเสี่ยงนะครับต้องเช็คดีๆนะต้องเช็คดีๆโอ้ใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนเรา เจ็ดทับหนึ่งโอ้โห แต่เลือดก็มาเหลือครึ่งหนึ่งแล้วนะเจ็ดทับหนึ่งนะ บนเขาครับยังไม่มีใครเห็นว่ามีมีใครอ้าวเจอแล้วนะครับ ทีสามสองครับ เล็งดีๆแล้วซัดเข้าไปครับได้หัวแท็กครับ เขาซ่อมแล้วนะฮะเขาซ่อมแล้วนะฮะ โหลดใหม่เจ็ดวิแล้วก็ ซัดเข้าไปแหมเงียบเงียบอีกแล้วนะ เดี๋ยวนี้เจอเงียบบ่อยนะเวลายิงนะเอาหายไปก่อนเอาบลายครับ เข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าบลายไปก่อนครับ อีกสักนัดหนึ่งโอ้โห โปเกโต้นี่เขาก็แบบ มาเอาจนได้นะแลกไปกับห้าสิบ ที พี เราเลยนะ เชียร์แปดด้วยกันนะครับแต่ว่า Heavy Tank กับ Medium Tank แล้วแลกกันไปนะ ไม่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 ค่อยดีสักเท่าไหร่ อ้าว ที สามสอง ถอยไปแล้วครับ ผมโผล่มาขนาดนี้นะถ้ามีตัวเนี่ยเขาต้องเห็นนะไฟต้องติดนะไฟไม่ติดแสดงว่าไม่มีตัวนะครับ น่าจะมีแค่อ่าเรียบร้อยครับ พี สามสอง คันเดียวครับ ไม่มีตัวนี้ไปได้นะครับไปได้ แต่ก็ค่อยๆไปนะครับ แทงขึ้นไปครับตรงนี้มี แอล เอช เอ็ม ที วี หนึ่งนัดเข้าไปครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าไม่ถึงสามร้อยนะ ต้องเล็งนะต้องเล็งนิดหนึ่งนะคันนี้นะ เป้ามันจะใหญ่ๆแล้วก็ต้องรอมันหุบนิดนึงเอ้ามี เอส ที เอ หนึ่ง วิ่งเข้ามาครับสามร้อยห้าสิบห้าครับ แม่วิ่งเข้ามาให้ยิงนะอย่างนี้สบายเลยแล้วก็แบบ ไม้ล้มโชว์เลยนะรู้เลยนะ ค่อยๆขึ้นครับ นั่นแหละตรงฝั่งนั้นนะตรงที่ผมมองนะน่าจะมีครับน่าจะมี ที ดี ยิงเข้ามาอยู่นะ คือเขายิงได้นะเพราะว่าเรายังไม่มีคนไปเปิดตรงนั้นนะฮะ ไทยหกหนึ่งลงไปไหนครับไทยหกหนึ่งเรา ตรงนี้ยิงได้นะ แอล เอช เอ็ม นะฮะเรียบร้อยไปก่อนนะครับ เนี่ยไฟติดนะครับไฟติดนะฮะ ต้องถอยลงมาก่อนนะต้องเช็คดีๆนะครับ อยู่บนที่สูงเนี่ยใช่ว่าจะดีนะเขานี้นะคือทางฝั่งขวามือเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละโอ้โห ไอซูหนึ่งห้าสองอะของแรงนะ ผมขอหน่อยเถอะนะครับ ซูมอีกสักนิดนึงแล้วก็ตรงเนี้ยน่าจะได้นะ น่าจะโดนนะเดานะ ถ้าเขาถอยแบบไม่หยุดนะน่าจะโดนอยู่นะ เอส ที เอ เรียบร้อยแล้วนะครับ เอส ที เอ หนึ่ง เมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว อีเวนต์ครับอีเวนต์ของเรานี่วิ่งเข้าไปให้นะวิ่งเข้าไปเปิดให้ผมก็ไป ตั้งปืนรอได้เลยครับ รอ support ครับตรงนี้ครับ damage ตอนนี้เก้าร้อยสามสิบนะดูจะน้อยไปหน่อยนะแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าถึงเวลาที่มันได้มีโอกาสยิงเนี่ยมันก็ทำ damage ทำ ดี พี เอ็ม ได้ค่อนข้างดีนะ ทำได้ดี เจ็ดวิเท่านั้นนะครับสามร้อยกว่า ไม่มีนะครับไม่มีผมดันต่อครับเพราะว่าอีเวนต์เขาก็ไปเปิดให้แล้วนะครับ ตัดเข้าไปเลยครับ อีเวนต์เจอจอโอ้โหเจอสองคันเลยสองคันขอสักคันนึงนะ รอเวลาหูแป๊บหนึ่งครับแล้วก็ สองร้อยแปดสิบห้านะครับไม่ถึงสามร้อยนะอีกนัดหนึ่งครับที่เดิมครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งคิวครับเนี่ย ปืนนิ่งๆนะเขาเขาไม่ขยับด้วยนะอืมตรงนี้มีแน่นอนครับ ไอ ซู หนึ่งห้าสองครับแน่นอนอ้าวเจอครับ ไอ เอส สาม เวอร์ชันสองครับเด้งครับน่าจะโดน นั่นแหละฮะน่าจะโดนป้อมนี่แหละ แล้วก็ไอซูครับมา ไอซูเนี่ย มีนี่ครับมีตรงนี้ให้ยิงนะ snap โดนครับสองร้อยแปดสิบห้าครับ โอ้เพื่อนเข้าข้างหลังด้วยนะครับ แม่ ต่างคนต่างบล็อกได้นะครับ บล็อกไปเจ็ดร้อยห้าสิบเลยผม ไอ เอส สาม เวอร์ชันสองครับหันท้ายให้แบบนี้ก็เรียบร้อยนะฮะแท็กสิครับเนี่ย อืมสามร้อยห้าสิบแปดครับได้แท็กด้วยนะครับคาอยู่งั้นครับโหลดแป๊บหนึ่งครับ เขาซ่อมเร็วเหมือนกันนะ แท็กอีกทีครับสองร้อยห้าสิบหกครับ แท็กเรื่อยๆครับแบบนี้ อุ้ยเขาซ่อมเร็วนะ เขาซ่อมเร็วจริงๆนะ แต่เขายิงผมไม่ได้นะเพราะว่ามันมีเนินนิดๆนะบังอยู่นะ ซ่อมเร็วจริงซ่อมเร็วจริงนะคันนี้ แต่ผมไม่รู้ล่ะผมตัดตีนไว้ก่อน <laughs> เอาแท็กไว้ก่อนนะ อืม เขาเขาได้แท็กนะแต่ว่าไม่เสีย damage นะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยสิบสองเท่านะฮะ ให้อีเวนต์เข้าไป cap ครับอีเวนต์เข้าไป cap แล้วฮะ ผมมาดักให้นะครับเพราะว่ามีใช้หกหนึ่งแล้วก็อีมิวหนึ่งครับกลับมาจะ reset นะฮะ ผมไปดักยิงให้ ดักยิงอีมิวหนึ่งฮะ ดักยิงตรงนี้แหละฮะ เนี่ยครับ มาแน่ครับ เอามาแล้วเจอแล้วด้วยนะครับ หนึ่งนัดครับ สามร้อยยี่สิบหกครับ เขาไม่สนนะ เขาจะกลับไป reset นะ ผมก็ตามเนี่ย รออะไร เอ้า เขามาจอดนะ เขามาจอดนะ อย่างน้อยผมก็ดึงเวลาให้เพื่อนได้นะ มาดิ มาดิ ผมไปดักอีกที่หนึ่งครับ ตรงนี้จะมีพุ่มให้ให้ snipe อยู่นะฮะ คอยส่องให้นะครับ นี่แหละ พุ่มตรงนี้แหละ พุ่มหนาๆนะ เพื่อน cap ไปเพื่อน เดี๋ยวเราดูให้ สามคันอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในการ snipe กันนะ คันนี้ว่าทำได้ดีแค่ไหนนะ มันต้องใช้เวลาเล็งแป๊บหนึ่งอ้าวเจอ Standard B ครับ เนี่ยไกลๆเลยนะฮะ สามร้อยกว่าเมตรนะ เกือบเกือบสี่ร้อยนะ ได้อยู่นะ สามร้อยห้าสิบหกครับ โหลดครับ แล้วก็ ยิงเข้าไปครับ บ้านเต็มๆฮะ เอ้า อีมิวหนึ่งครับ อีมิวหนึ่งมาแล้วฮะ ลงน้ำมาแล้วฮะ มา ลงน้ำมาใช่ไหม หนึ่งนัดเข้าไปครับ สามร้อยยี่สิบสามครับ ต่อไปเรื่อยๆครับ คุณกำลังเดินเข้ามา เราก็กำลังยิงคุณไปเรื่อยๆครับ อืมอืมขอ ขอนิดนึง ขอนิดนึง หัวแท็กเข้าไปครับ สามร้อยสามสิบเจ็ดครับ เพื่อนเรา cap จะใกล้แล้วนะฮะ เหลือแค่หกวิ ห้าวิ ตอนนี้ อ่ะ ได้ครับ ตอนนี้ผมสามารถแลกกันได้แล้วนะ เพราะว่าเขาจะตายแล้ว แล้วผมยังมี เอช พี เหลืออีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็ cap เรียบร้อยครับ ซัดเข้าไปครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ไทยหกหนึ่ง ด้านหลัง แหม เพื่อนเรา cap เรียบร้อยแล้วนะครับ ชนะแล้วนะ ไม่งั้นก็ได้ต่ออีกนะฮะ อ่า ยิงไปเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคันนี้นะ Kampfpanzer ห้าสิบ t นะครับ รถ Ranked Battle นะ เป็นรถกิจกรรม รถพรีเมียม ทำความเข้าใจกับรถพรีเมียมนิดนึงนะครับ รถพรีเมียมคันนี้เนี่ย สามารถย้ายพลรถที่เป็นชาติเดียวกัน แล้วก็เป็นรถ อ่า เป็นพลรถของรถกลางหรือว่ารถ medium เนี่ย เข้ามาใส่ได้ แต่มันไม่ได้ช่วยในเรื่องของเงินนะ ไม่ได้เพิ่มเงินให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพิ่มให้นะครับ ไม่ได้เพิ่มให้นะ รถพรีเมียมที่จะเพิ่มเงินให้ก็จะเป็นรถพรีเมียม tier แปดที่มีขายอยู่นะครับ ทั่วไปนะครับ ในเกมนี้ได้เลขหนึ่งนะครับ ได้ High Caliber ได้เงินมา แปดหมื่นสามพัน แล้วก็ค่าประสบการณ์ ห้าพันสี่ร้อย พันธบัตรหนึ่งใบนะครับ ยิงไปทั้งหมด ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสี่ สอง kill นะครับ ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ ยิงไป ยี่สิบสี่ นัด เข้าเป้า ยี่สิบสอง เจาะเกราะ ยี่สิบ ตรงนี้ใช้ได้นะ rate ตรงนี้ใช้ได้เลยนะครับ damage รวม ห้าพันแปดร้อย แล้วก็มีบล็อกไป หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับเกมนี้นะครับ ไม่ได้บล็อกมากมายนะครับ ไม่เหมือนเกมแรกที่โชว์บล็อกไปนะ damage มี assist อีก ห้าร้อยห้า นะครับ เป็นบัญชีพรีเมียมนะครับ ได้มาเท่านี้ก็หักค่าซ่อมไป แปดพันเก้าร้อย ลบค่ากระสุนไป สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ก็เลยมีเงินเหลือใช้ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าเป็นรถที่ อ่า ถ้าเป็นรถพรีเมียมที่บวกเงินอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ ร่วมร่วมแสนนะครับ ร่วมร่วมแสนน่าจะได้แถวแถวเกือบเกือบแสนนะครับ อันนี้เป็น รถพรีเมียมที่ไม่ได้บวกเงินนะครับ ก็โชว์ความสามารถกันไปสำหรับคันนี้ว่ามีดีอะไรกันบ้างนะครับ ใครที่สนใจอยากได้คันนี้ก็ไปเล่น Ranked Battle เก็บเหรียญกันแล้วกันนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณทาง Wargaming นะครับที่ส่งรถคันนี้มาให้เราได้เล่นได้ให้เราได้ทดสอบได้ให้เราได้ใช้ให้เราได้ดูกันว่ามันมีประสิทธิภาพดีกันยังไงนะครับ ก็ขอบคุณทาง Wargaming ด้วย ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันได้เลย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ